อเจริญพรคุณโยมทุกท่านครับ วันอาทิตย์ ที่ 7 สิงหาคมนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคครับจำนวน100 กว่ารูปจากทั่วประเทศครับ ซึ่งในงานมีการจัดนิทรรศการอย่างยิ่งใหญ่ครับ เพื่อประกาศอนุโมทนาสาธุการกับพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ นิทรรศการน่าตื่นตาตื่นใจมากครับปลื้มกับพระมหาปต9ทุกรูป มากๆเลยครับ พูดได้คำเดียวเลยว่า เพชรเม็ดสวยแม้เกิดได้ก็น้อยเม็ดคนใจเพชรแม้เกิดยากก็มากค่าปต9กว่าจะสอบได้ไม่ธรรมดาขอเชิญมามุทิตาท่านกันเยอะๆเอ่ย